เก้าหกสิบค่ะ นี่ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ชื่นชอบวงบนหรือว่าวงล่างดีคะคุณพี่ มีสองวงให้เลือกนะคะ คุณพี่นะ บนกับล่างแบบนี้เนาะคุณพี่ โอเคค่ะ เป็นทรงท้องปิงไซส์ห้าเก้าหกสิบนะคะ เขียวเหนียวซับนะคะ การเงินการงานเจริญก้าวหน้านะคะ จะมีความมั่งคั่งมั่นคงนะคะ คุณพี่ในหน้าที่การงาน แล้วก็การเงินนะคะ ลูกค้านะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าใส่ให้ชม อันนี้ใส่นิ้วนาง ใส่นิ้วชี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะคุณพี่ นี่ค่ะ ทรงสวยงามนะคะคุณพี่นะ โอเค คุณพี่ชื่นชอบเป็นวงไหนแจ้งไหมคะ ได้เลยนะคะ คุณพี่นะ นี่ค่ะ